สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละคร Eileen ให้ชมกันนะครับว่าน้องทำอะไรได้บ้าง แล้วก็น่าใช้น่าปั้นขนาดไหนนะครับอ่ะก่อนอื่นเราไปดูรายละเอียดของน้องกันเลยนะครับว่า skill แต่ละอันทำอะไรได้บ้าง Eileen นะครับก็เป็นตัวละคร class Light ที่มี cost อยู่ที่ สิบสาม นะครับ passive ของเธอ My Best Assistant เพิ่มค่า Damage Resistance ให้กับ Leader และเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์และชาร์ลอตนะครับจะได้ buff นี้เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ ห้า ดาวนะครับ skill นี้จะเพิ่มค่า Damage Resistance เนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง skill ที่ สอง No One Leaves สร้างความเสียหาย เอ โอ อี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูทุกตัว และมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติด stun อย่างน้อย หนึ่ง ตัวเป็นเวลา หนึ่ง turn เมื่อ สี่ ดาว skill นี้จะเพิ่มเป้าหมายที่ติด stun อย่างน้อยเป็น สอง ตัวนะครับ ก็คือเพิ่มอีก หนึ่ง ตัวนั่นเอง แต่ skill นี้เนี่ยจะสามารถ stun ได้มากกว่า หนึ่ง เป้าหมายนะครับ ก็คือมีโอกาสติดหมู่หรือจะติดอย่างน้อยแค่ หนึ่ง ตัว แต่ถ้า สี่ ดาวจะติดอย่างน้อยก็ สอง ตัวนะครับ skill พิเศษของเธอ The Search is On สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่เป้าหมาย โดยการโจมตีนี้จะเป็นการโจมตีที่ทะลุ Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อ หก ดาว skill นี้จะโจมตีทะลุเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างนะครับ ว่าน้องเนี่ยเหมาะใส่อุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับสำหรับอาวุธ ถ้าอยากได้ damage เยอะๆ ให้ใส่มิววิงนะครับผมเพิ่ม damage แต่ถ้าอยากได้เพิ่มความอึดนะครับ ให้ใส่อาวุธเป็นโลซ่า ในส่วนของเสื้อนะครับผมก็แนะนำเป็น Azure Armor เพื่อเพิ่มความอึด หรือว่า Sandstorm Shirt นะครับ ถ้าอยากให้ศัตรูโจมตีมาแล้วมีโอกาสติด stun นะครับ หรือว่าถ้าไม่ใส่ สอง อย่างนี้ก็ใส่เสื้ออะไรก็ได้นะครับ ที่เพิ่มพลังป้องกันเนาะ ในส่วนของรองเท้านะครับ ก็แนะนำเป็น Boot of Peace หรือ Night Dress Boot นะครับ ก็เป็น สอง ชิ้นที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับน้องทั้งคู่นะครับผม ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ ผมแนะนำเป็น Smart Hairband ชิ้นเดียวเลยนะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้จะเพิ่มโอกาสติด stun ให้กับท่าไม้ตายของน้องนั่นเอง วิธีการใช้งาน Eileen นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าน้องเหมาะที่จะใช้ในโหมด Tencent มากที่สุดนะครับ เพราะว่าโหมด Tencent เนี่ยเป็นโหมดที่เป็นการต่อสู้แบบ สามสาม เนาะ เราจัดตัวละครทุกตัวให้อยู่แถวเดียวกันเพื่อรับ buff เพิ่ม Damage Resistance จาก skill passive ของน้องนะครับ จากนั้นเมื่อ สี่ ดาวเนี่ยท่าไม้ตายของเธอยังสามารถ stun ได้ถึง สอง เป้าหมายแน่ๆ ทำให้ได้เปรียบมากๆในการต่อสู้แบบ สาม วี สาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากในโหมด Tencent แล้วเนี่ย ผมก็คิดว่า Eileen ไม่ค่อยมีประโยชน์มากนักในโหมดอื่นๆนะครับ เพราะว่าเธอทำ damage ได้เบาเกินไปที่จะเคลียร์มอนในสนาม และอึดไม่พอที่จะเอาตัวรอดจากการโจมตีของศัตรู และด้วยความที่ตอนนี้เนี่ย meta ยังคงเป็นทีม Sorcerer อยู่ทำให้ไม่มีช่องว่างให้ไอรีนได้เฉิดฉายเลย เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้ stun กับศัตรูนะครับ ถ้าคุณลงตัวละครแล้วตีแรงมากพอที่จะกำจัดเป้าหมายได้ทันที อ่ะสรุปนะครับเกี่ยวกับน้องไอรีน โดยรวมเนี่ยผมถือว่า น้อง Eileen เป็นตัวละครที่อ่อนและใช้งานยากกว่าตัวละครอื่นๆใน Battle Pass ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิกิหรือยูเมะแต่เพราะว่าการปรับเปลี่ยนของรางวัลใน Battle Pass ครั้งนี้เนี่ยทำให้เราสามารถได้เธอมาใช้งานได้ฟรีๆ โดยไม่ต้องเติมเงิน ผมก็คงบ่นอะไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าเธอคุ้มไหมที่จะทุ่ม resource ต่างๆ เนี่ย ปั้นมาเพื่อใช้งานสำหรับผมในตอนนี้ก็บอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ ยกเว้นว่าคุณอยากไต่อันดับใน Tencent ให้ได้ในติด top สิบหก นะครับผม อ่ะ และนั่นก็เป็นรีวิวทั้งหมดเกี่ยวกับน้อง Eileen นะครับ ท่านผู้ชมเหรอครับ คิดว่าอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ